สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันเนาะสำหรับสายหุ้นนะคะ ตัวนี้เป็นเลขกำลังวันของทางช่องนะคะ เอาไปพินิจเอาไปพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะโอ้ยอัดคลิปทีไรง่วงนอนทุกทีเลยนะคะทุกคน อ้าวหลังจากจบแนวทางนะคะ คลิปนี้นะคะ ชุดต่อไปเลยก็จะเป็นชุดสรุปนะคะ แนวทางของลาวพัฒนานะคะ ทุกคนเพราะว่าแอดจะสรุปให้ก่อนวันหวยออก1วันนะคะ ก็คือตอนเย็นนะคะ จะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ ทางช่องนะคะ แต่ก็เดี๋ยวเย็นๆนะคะ เย็นๆเจอกันกับชุดสรุปเนาะให้แม่ๆ FC นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ได้ดูชุดยิบชุดย่อยก่อนนะคะ ท่านที่ยังไม่เห็นก็ดูเด้อไม่เห็นคลิปไหนสอบถามได้นะคะ แต่ถ้าตอบช้ายังไงก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้อยู่ใน YouTube ตลอดนะคะ บางครั้งบางคราก็นู่นละค่ะ อยู่บนปลายนู่น <laughs> ที่นี่ละค่ะ อันนี้มันร้อนมากนะคะ นี่จบคลิปนี้ก็จะออกไปรดน้ำต้นไม้แล้วนะคะ แต่ว่าชุดสรุปลาวพัฒนาทำเสร็จแล้วค่ะ ต้องทำไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ระบบนะคะเขาตรวจสอบนะคะ ระบบ YouTube เขาจะมีตรวจสอบลิขสิทธิ์นะคะ ตรวจสอบลิขสิทธิ์ ตรวจสอบพวก AI นะคะ เขาจะจับตรวจสอบได้ตรวจสอบหวยนี่แหละค่ะ เราก็ต้องใช้คำเลี่ยงนะคะตำลาวตำไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แอดก็จะใช้คำเลี่ยงนะคะ ทุกคน ลองพินิจลองพิจารณาและก็ลองวิเคราะห์กันดูเด้อขอบคุณนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะที่สนับสนุนมาวันจันทร์มาแล้วนะคะ สมุดใหม่มาแล้วนะคะ สมุดใหม่นะคะ ไหนๆมันก็นี่แล้วก็เลยเขียนเบียดกันในนี้แล้วนะคะ เขียนเบียดกันในนี้เนาะไม่ได้จับ3ตัวชุดทั้งวันให้นะคะ เอ๊ไม่ใช่วันพระเนาะเอามาดูกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะสี่ลาวเช้าของเรานะคะ ให้ไปที่567นะคะ50 51 52นะคะ60 61 62 70 71 72ค่ะขออภัยนะคะอัดคลิปที่ไรง่วงนอนทุกทีเลยนะคะ5716902นะคะ567 562 517 512นะคะ067 012 062แล้วก็017นะคะ อันนี้เป็นจับ3ตัวนะคะ จับ3ตัวของลาวเช้านะคะ มาดูเล่นทั้งวันของเรานะคะ เล่นทั้งวันนะคะ ตอนเย็นวันจันทร์นะคะแอดก็จะลงดาวโจนส์ให้นะคะ ใครที่อยากสอยดาวนะคะ ก็ไปร่วมกันสอยได้นะคะ ก็พินิจพิจารณาแล้วก็เทียบกับสูตรตัวเองนะคะ ว่าจะเข้าไหมนะคะ ว่าจะเข้าไหมจะปังไหมนะคะ เทียบกันดูเด้อค่ะ เพราะว่าแอดก็หุ้นนี่แอดไม่ค่อยถนัดนะคะ ไม่ค่อยเก่งนะคะ ส่วนมากแอดจะเป็นสายรูดมากกว่าสายรูดสายวินนะคะ ถ้าเป็นหุ้นนะคะ แอดไม่ค่อยซีเรียสเรื่องรูดหลายตัวนะคะทุกคนแต่ว่านะคะมันแอดจะจับฟันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ ก็ลองพินิจพิจารณากันดูเด้อค่ะ เล่นทั้งวันนะคะ เป็นตัวเด่นเป็นกำลังวันของทางช่องเลยนะคะ 2 3 4 นะคะ 29 20 21 นะคะ 39 30 31 49 40 41 นะคะ 23 จับตามอง 23 ไว้ค่ะ <laughs> เอาเลขชุดนะคะ เลขชุดของเรานะคะ 29 20 21 22 นะคะ 39 30 31 32 นะคะ 49 40 41 42 59 50 51 52 ร้อนกันไหมเนาะนะคะ ในตารางมี 2403961 นะคะ โอ้แอดก็ร้อนนะคะ เมื่อคืนนี้อยู่นะคะ อยู่หอกระท้อนจนถึงตี 3เพิ่ง <laughs> ห่ออยู่ถึงตี 3ห่อเท่าไหร่ห่อเกือบตี 3นะคะห่อได้ประมาณโอ้ย20กว่าลูกนะคะต้องห่อตอนกลางคืนค่ะกลางวันมันร้อนออกไปไม่ได้นะคะ เอาไฟส่อง เอาไฟส่องแล้วก็ห่อเล่นของตัวเองไปละค่ะห่อไว้ทานนะคะห่อไว้ทาน เอา5วันแอดก็ได้100ลูกอยู่ด้วยค่ะห่อวันละ20ลูกนะคะ ไม่ได้ห่อแบบไอ้นี่เยอะนะคะลูกไหนที่มันไอ้นี่ก็คัดเอาแต่ว่าเสียดายนะคะ เสียดายก็ <laughs> แต่ถ้าห่อเยอะมันก็จะเลือกน้อยหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันก็สูงเหลือเกินนะคะ ต้นกระท้อนแอดก็โอ้สูงสูง เดี๋ยวรอให้พ่อปูตัดก่อนค่ะ เดี๋ยวหมดหน้ามันนี่แหละค่ะ ให้พ่อตัดแต่งกิ่งใหม่นะคะ ให้ต่ำๆหน่อยนะคะ เพราะว่าที่บ้านมีแอดปีนห่ออยู่คนเดียวนะคะ แอดห่อไม่ได้ แฟนยิ่งบ่นอยู่ค่ะ <laughs> ซื้อเขากินไม่คุ้มก็แล้วมันจะขึ้นไปทำไม มันด่าหัวเอานะคะ ต้องแอบตอนกลางคืนค่ะ เพราะว่ากลางวันไม่ได้แฟนด่า <laughs> ด่าจริงๆนะคะ มันด่าจริงจังมาก เพราะว่าแอดเคยร่วงมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ด่าหัวมึงจะคุ้มไหมบอกด่ามันโมโหนะคะ <laughs> ห่วยบันไดมันอันนี้เนาะบันไดมันแบบมันกิ่งมันหักหรืออะไรไม่รู้นะคะ ปีนั้นโอ้ถือด่าจนบ่มีที่สิอยู่ <laughs> อยากกินหลายสิตายก่อนมันด่าหัวเอาจังซี่ล่ะค่ะเครียดว่าซั่นเขาด่าเครียดว่าเขาด่าค่ะ นอนโอดโอยเจ็บ <laughs> ตกกกกระท้อนเอาอยากเนาะทุกคนมันอร่อยนะคะ มันเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ที่บ้านเปรี้ยวหวานๆอร่อยมากน้ำลายแตก ตอนนี้ดองมะม่วงไอ้นี้ไว้นะคะ ดองมะม่วงป่าพ่อปูเอามะม่วงป่ามาให้เอานี่แหละค่ะแอดก็พูดให้มันจบคลิปนะคะ ทุกคนบ้านแอดมังคุดโตแล้วนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปอวดนะคะ โตนิดนึงแล้วค่ะ มีอยู่2ต้นอุ้ยมังคุดนี่ปลูกเยอะนะคะ เพราะว่าแอดเป็นคนชอบกินมังคุดแอดก็เลยปลูกเยอะนะคะ แต่ว่าโอ้ยน่าเสียดายเนาะ เราไม่ได้ตัดต้นไม้นั้นทิ้ง นี่แหละค่ะ เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จนะคะ ก็เจอกันกับคลิปรัฐบาลลาวนะคะ คลิปหวยลาวเนาะ แอดก็มาพูดคุยกับ FC นะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ เป็นเมนด้วย นี่ปวดหัวมากเลยนะคะ ปวดหัวเหมือนจะไม่สบายเลย สงสัยโดนด่าเยอะนะคะ สงสัยโดนคอมเมนต์ด่าเยอะแน่เลยเนาะ ไม่ใช่ค่ะ มีคนคิดถึงหรอก มีแต่คนด่าแน่เลยนะคะ จามใหญ่เลยนะคะทุกคน อ้าว นี่นะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ขอให้วันจันทร์นะคะ เป็นแนวทางที่หมานที่เฮงที่ปัง แอดปวดหัวมากเลย รีบทำแนวทางให้ FC นะคะ แล้วก็จะไปนอนต่อ โอ้ นอนบ่ได้ค่ะ ต้องไปหดน้ำต้นไม้ ไม่งั้นต้นไม้ตายเนี่ย ฝนไม่ตกเลย ฝนตกกันไหมเนาะนะคะ โอ้ อากาศร้อนมากค่ะทุกคน ร้อนมากนะ จะเข้าเดือนเมษาแล้วนะคะ เอาทนเอาค่ะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ แอดไปแล้วเด้อ เอา เดี๋ยวอีกหน่อยนึงมันจะครบ 8 นาทีแล้วนะคะ มีแต่แนวยังวะ หิวข้าวก็หิวเด้อ จักแม่ย่าเฮ็ดหยังกิน เอาลองดูเด้อค่ะ ลองดูเด้อจ้ะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ กับทุกแนวทางนะคะ ที่แอดนำเสนอไปนะคะ ไปจริงๆ แล้วไปกินส้มตำกันค่ะทุกคน เก็บชะอมมา ส้มตำขนมจีนเนาะ โอ้ย คุยผักหลายๆ โอ้ สุดยอด สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย